May benefit from games.
Realm of Tales โลกของเรียมนี้เต็มไปด้วยนิทานต่างๆมากมาย เล่าจนรุ่นสู่รุ่นรีบออกเดินทางได้เลย
เจ้านายว่าไง
จนกระทั่งห้าเรื่องราวในตำนานถูกปลดปล่อย Skygrid Hardcore ยกเว้นเรื่องของเขาเอง
จะไปตัวเมืองแล้วไม่สนใจแล้ว ใคร ใครมาทำป้ายอย่างนี้ แจ้
อะไรเจ้านาย
ใครมาทำป้ายอย่างนี้แจ้
ไปอะไรเจ้านาย
อยู่นอกบ้านเต็มเลย ป้ายเขียนว่าอะไรเนี่ย สามศูนย์สาม สามศูนย์สาม
อะไรนะเจ้านายเขาใบหวยเปล่า
ไม่ได้ใบหวย อะไรเนี่ย สามศูนย์สาม สามศูนย์สาม ให้เบอร์โทรหรือเปล่าเนี่ย อันนั้นสามศูนย์สาม อันนี้อะไร you are the chosen one ท่านเป็นผู้ที่ถูกเลือก โอ้ ขอบคุณนะครับ ผมเป็นผู้ที่ถูกเลือกเรื่องอะไรล่ะฮะ ทำไมป้ายเต็มไปหมดเลย สามศูนย์สาม ใครมาจุดไฟตรงนี้เนี่ย โอ้
อะไรเจ้านาย
ใครไม่รู้เล่นพิเรนดูดิ วางป้ายหน้าบ้าน สามศูนย์สาม สามศูนย์สาม
ผมว่าเขาใบหวยให้เจ้านายนะ
ไม่ได้ไปหวยเลยล่ะ โอ้โห วางสักเกลื่อนเลย ป้ายเขาเอาไว้ทำประโยชน์เยอะแยะ ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก ฉันจะเอาป้ายนี้ไปทำอย่างอื่น เออ อย่าให้รู้นะใครเขียนเนี่ย โอ้โห ได้ป้ายมาฟรี สิบสอง อันเลย ดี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  เดี๋ยวเราจะเอาป้ายไปทำอย่างอื่น โอเค วันนี้เราจะเข้าเมืองให้ได้เลย ต้องหาคำตอบให้ได้ โอ้โห ว่ายกันละงมเลย สวัสดี อุ้ยโอ้โห ลงไปปุ๊บหมอกทันที ขึ้นมานี่ใสจังเลย พอลงไปปุ๊บหมอกทันที เฮ้ย อ๋อลืมไป เราไม่ได้ใส่แว่นตาว่ายน้ำ ตาเลยขุ่นๆ วันนี้เราต้องไปหาคำตอบให้ได้ ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ ต้องทิ้งแจ้ไป วาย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  เกือบพลัดแล้ว เกือบพลัดแล้ว โอ้โห ด้านล่างนี้มีของเยอะแยะมากมายเลยเนี่ย สวัสดีเจ้าไก่น้อย หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะฮะ โอเคนะฮะ เฮ้ย โอ้โห พี่แกยังอยู่เว้ย พี่ The Hulk The Hulk พี่แกยังอยู่ดูดิ โอ้โห ยังอยู่ซะด้วย <laughs> ไปให้โง่เหรอ เราจะอ้อม แต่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 โอ้ยโอ้ยตัวอะไร โอ้โห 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 ตัวเละนี่ลูกคุณเหรอ ลูกคุณเปล่าเนี่ย ไปนะ ไปเลยนะ อย่ามายุ่งนะ ไป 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 อควาแมนสเกล อันนี้อควาแมนเหรอ อควาแมนนี่ต่างกันลิบลับลิบโลกกับอควาแมนในในการ์ตูนมากเลยนะโอ้อควาแมนนี่ก็อย่างกับปาก ได้สเกลได้หนังของมันมานะฮะ เฮ้ย นึกว่าลูกของคุณซะอีกเอานี่เก็บไว้อะ ผมกลัวตายมากเลยเนี่ย เฮ้ยกลัวตายจะออกไปทำไมวะเนี่ย อย่าเด้อบอเล่นเด้อเศร้าเด้อเศร้าเศร้าเลย คือถ้า Sonic Wave มันมันปล่อยปุ้มไปเลยอย่าผมมีแกะ นี่ รุ่นรุ่นคุ้มครองอุ้ย มันเปลี่ยนหน้าแล้ว แสดงว่าโอ้โหวิ่งมาแล้วมันมาเร็วมาเร็ว อย่าอย่าเอาอ่ะโอ้ โอ้โห
เจ้านายเป็นไรทำไมกลับมา
เฮ้ยเรื่องมันเศร้าเดี๋ยวมาแป๊บนึง โอ้โหโยนซะแบบ บินเลยผมนี่บินเลย โอ้โหเวล อย่าเขาไปเข้าเอ็กชัน ว่ายน้ำแล้วต้องรีบไป อย่าชาน ไม่เขาไม่เข้าเอ็ก เฮ้ยเขาไม่เข้าเอ็กต้องอยู่นะ เออ เฮ้ยที่นี่มันประหลาดสิ้นดีเลยอควาแมนก็มีไหนอยู่นู่นเลยของอย่านะไม่เอานะ ของฉันนะ มันทุบ มันทุบซะแบบว่า ขอของก่อนพี่ ลงมาลงมาลงมา ลงมาลงมาลงมา ลงมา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  ลงมาลงมามาเร็ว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  มาเร็วมาเร็ววิ่งมาเร็วมาเร็วโอ้วิ่งโอ้เร็ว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  อย่าตามมาเขาจะเอาของ เอ้ยฮึบเขาไม่เข้าเอ็กอยู่ไหนเนี่ย เขาไม่เข้าเอ็ก เขาไม่เข้าเอ็กเขาไม่เข้าเอ็ก เขาไม่เข้าเอ็กอย่าอย่าอย่าไม่อยากบินไม่อยากบินโอ้โหเออผมเชื่อแล้ว ตามมาอีกเหรอวายวายวาย โอ้โห เออเหลือแต่ขวานน่ะ โอ้ สวัสดีครับหวังว่าไม่มีอีกตัวนะ โอ้ย บ้านนี้มีอะไรให้กินไหมเนี่ยตู้เย็นก็เปิดไม่ได้ตู้เย็นล็อกอุ้ยโอ้โหไก่โอ้ย ในเนื้อนี่มา โอ้ แม่ เสียไปเลย ดาบดาบอันใหญ่ๆ โอ้ในห้องนอนนะ อ่า ตัวอะไรเขียวๆกันอีกอะ ไอ้ยะ มีของด้วยเดนดาเลียนแดนดิเลียน เอ้ย pumpkin seed อ้าว เมล็ดฟักทองครับ โอ้โหบ้านหลังนี้นี่ อุตส่าห์เข้ามาในเมืองนึกว่าจะมีอะไรมากมาย แต่มันรู้สึก แปลกๆแฮะ ทำไมตรงนี้มันมีเศษเสี้ยวแห่งการระเบิด ไม่กล้าเดินไปไหนเลย ไปครับ เฮ้ยวันนี้จะหาคำตอบเรื่องยา Chemical X ซะหน่อยเข้าเมืองแล้วไม่ได้เลยเลยได้แค่เนื้อไก่มาสิบเอ็ดอันกินไปแล้วสองชิ้น เราจะถือเนื้อไก่อย่างนี้ให้แจ้เห็นไม่ได้ ไม่งั้นแจ้ก็จะ หาว่าเราไปกินเขา นี่ แถวบ้านก็อุตส่าห์ปลูกไว้ ทางกลับบ้านอยู่ไหนเนี่ย ปักไว้ก่อนเลย นี่จำได้ทางที่มีนี่เยอะ หวัดดีครับ หวัดดีครับนี่โอ้โห พอเงี้ยมืดเชียว เออโชคดีนะที่เราสร้างอย่างนี้ไว้เดี๋ยวต้องไปปักไฟด้านบนแล้ว จะได้เหมือนหอเป็นหอสถานีอะไรเงี้ย จะได้เห็นว่ามาไกลๆจะได้เห็นว่าบ้านอยู่แถวนี้ โอ้ยอย่านะไม่เอานะ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นขอไปติดไฟก่อนไม่อย่าอายอายาอายามันจะไม่มานี่หว่าเราก็ตกใจเองซะงั้น อย่าคนดี นะ อ่านี่โอ้ยโอ้โหเกือบตกใจ หลงนี้เสียเวลาตายเลยจรันในมู อุส เฮ้ยอย่า เข้าบ้านแล้วจะเอบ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 
เป็นไงเจ้านายได้อะไรมาบ้าง
ได้ของแล้วก็ได้ของเออนี่ฉันไปมาฉันเจอนี่ด้วย
อะไรอ่ะเจ้านายเขียว
มันเหมือนเป็นเกล็ดเกล็ดของอควาแมน
ๆน้องอควาแมนที่เป็นฮีโร่นะ
ไม่ไม่ไม่ใช่ฮีโร่ มาครั้งนี้อควาแมนของเราเป็นตัวประหลาดตัวปีศาจอะไรก็ไม่รู้
อืมเจ้านายไหนดูหน่อย
เนี่ยอยู่ในกล่องกันดูดิ โอ้ยเออเออเออ
ว่าเจ้านายมีอะไรผมได้กินย่างๆอีกแล้ว
มันก็แค่อาหารอย่าสนใจอะไรเลย
ผมสนใจหน่อยไม่ได้ไง
เออนี่ฉันได้เมล็ดฟักทองมาด้วย ฉันหวังว่าไม่ช้าก็เร็วนี้เราอาจจะได้สมาชิกใหม่
ใครอีกอะ
สโนวี่
สโนวี่ให้ตายเถอะ เฮ้ยนิทานที่ผมเล่าไปยังไม่พอใช่ไหมเจ้านายเจ้านายจะเชื่อดิเจ้านายจะรักสโนวี่มากกว่าผม
เนี่ย ต่อให้ไม่นิทานไม่นิทานหรือว่านิทานนะยังไงฉันก็รักเท่ากันแจเอ้ย ก่อนอื่นเดี๋ยวออกไปปลูกก่อนเก็บยา Chemical X ก่อน
เราได้อะไรเกี่ยวกับเรื่อง Chemical X บ้างอะ
ก็ฉัน ก็คงไม่ได้อะแต่ยังไงก็คือ ไอยาพวกนี้มันสามารถเปลี่ยนแปลงพวกปีศาจให้กลายเป็นมากกว่าเก่านะ แต่ฉันก็ไม่รู้ว่าฉันจะใช้กับนายดีหรือเปล่า
อย่าใช้เลยใช้ไปก็เท่านั้นนะเจ้านายกับผมอะตัวผมก็ยิ่งกระลองกลองอยู่
ใช่แขนขาแกยังไม่มีสปิริตเลยอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเชือกหลุด
อุตส่าห์เนียนได้ถ้วยแล้ว
ทำไมจะหนีเหรอ
ใช่
จะหนีไปไหนเนี่ย
จะออกไปเดินเล่นบ้าง
ที่นี่ไม่ปลอดภัยไอ้ แจ้มีแฟนมาหา
ใครแฟนผม
ชื่ออะไรครับ
ชื่อจ้า
ชื่อจ้า โอ้โหชื่อจ้าแล้วเรามาทำอะไรครับเนี่ย
บ้าแจ้
ชื่อจ้ามาหาแจ้คุณเป็นญาติฝ่ายไหนของแจ้นะครับ
เป็นแม่ของแจ้
ฮะแม่ของแจ้เหรอแจ้แม่มาหาลูกเอ้ย
ผมมีแม่ที่ไหนเล่า
อย่าพูดอย่างนั้นสิแกเกิดมาแกเกิดมาจากแม่แกนะถ้าแกไม่มีแม่แล้วแกจะเกิดได้ไงฮะแจ้ นอนแล้ว ดูซิแม่แกยังอยู่ไหม แม่อุ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห ทำไมตอนกลางคืนผัดวันผ่านผ่านภัยผ่านภัยแม่กลายเป็นโครงกระดูกวะ ฮัลโหล เดี๋ยวฉันสงสัยฉันต้องไปขุดเหล็กเพิ่มแล้วจะได้ทำเป็นชุดเหล็กจะได้ป้องกันตัวเองที่ผ่านมานี่โอ้โห โดนเล่นซะแบบว่าเจ็บเลย
แล้วแต่เจ้านายทำอะไรก็ทำมาโตละ
เนี่ยแม่แกกลายเป็นโครงกระดูกแล้วอยู่ด้านนอก
แม่ผมทำไมผอมอย่างนั้นล่ะ
อ้าวอ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่แจ้อยู่นี่ แม่แกอยู่นี่แจ้ อย่านะ อย่านะโอ้มิดมิดมิดครับมิดเออเออโอ้ยโอ้ไม่มิดแล้วโอ้โหเจ้าคืออ้าวอ้าวอ้าวแต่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 โอ้ยโอ้ยนึกนึกว่าโดนต้นไม้หลบหลบเจ้าฮึบฮึบฮึบหลบหลบหลบครับหลบ เจ้าฮึบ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 เจ้า ฮึบเจ้าฮึบฮึบนี่นะนี่นะ อ่าอ่า โอ้ย ปลูกนี่ก่อนปลูกนี่ก่อนนะ อ่า อ่า อ้าว จ้า โอ้เข้าไปหาแจ้แล้วเหรอ
อ่ะ
ลูกแม่
อ๋อผมไม่มีแม่อย่างคุณแม่ของผมตายไปนานแล้ว
แจ้พูดอย่างนั้นได้ไงคนเป็นแม่นะ เอาเอาแม่ครับแม่ครับเอาเอาน้ำชากระดูกกระดูกหมาเอ้ยกระดูกกระดูกกระดูกผีไหมแม่แม่กินกระดูกผีไหมแม่ ไม่เป็นไรลูกแม่เห็นจ้าแม่เห็นแจ้แม่ก็มีความสุขแล้ว อุ้ยแม่แม่ใจเย็นแม่ เออเรียกว่าแม่แล้วกันนะฮะ จ้าลูก แล้วเราเป็นความเป็นมาเป็นยังไงฮะ ก็ แจ้ทำไมเงียบเลยอะ
ผมไม่มีแม่อย่างเขา ผมไม่รู้จักแม่ของผม ผมลืมตาขึ้นมาผมก็เห็นเจ้านายเลยแม่ของผมไม่มีหรอกผมคิดว่าเจ้านายเป็นแม่ของผม
นี่แจฉันเป็นคน แล้วแกเป็นไก่แม่แกก็ต้องเป็นไก่หรือว่าให้แม่แม่แกเป็นลูกแมวฮะ ไม่เป็นไรหรอกลูก แม่เข้าใจดี โอ้แม่จ้าครับ ยังไงก็อยู่กันสองคนนะฮะเดี๋ยวผมจะออกไปหาอาหารอะไรกินก่อนถ้าแม่ต้องการอะไรแม่บอกผมนะครับแม่ จ้าลูกกลับมาไวๆนะลูก ผมขนลุกกับแม่เสียงแม่จังเลย ไปละ ออกไปขุดหาของต่อ โอ้ย เออเว้ย ครอบครัวสุขสันต์เว้ยนะแม่มาละขาดพ่อนะ ไอ้มิกกี้อีกตัวหนึ่งไอ้นี่ก็หายไปเลยหายยาวเลยทีเดียว เออเดี๋ยวเราต้องไปแวะเวียนหามิกกี้หน่อยแต่ก่อนอื่นต้องหาเหล็กก่อนไม่งั้นมันอยู่ไม่ได้จริงๆเราจะทำอะไร มากมายกว่านี้ไม่ได้แล้ว ต้องหาเหล็ก อ่า รู้สึกว่าด้านล่างเราจะเป็น arena อ่าวันนี้เราเตรียม อ่า นะ เออระหว่างเรามาขุดนี่ก็ แม่ สองแม่ลูกจะได้คุยกันอย่างมีความสุข ทำไมทางมันน่ากลัวจริงๆเลยมันแบ่งเป็นสองสามทาง ทางน่ากลัวมากอะ กลัวซะแบบว่าไม่อยากขุดเลย โอ้โห โอ้โหมีทูเวด้วย อุ้ยอุ้ยเหล็กเหล็กเหล็กต้องหลังชนฝาครับเพราะว่าอยู่ในถ้ำอย่างนี้นี่เราไม่รู้ว่าตัวอะไรมันตามเรามาบ้าง พวกนี้นี่อันตรายจิมๆไปขุดแถวบ้านสบายใจกว่าเยอะโอ้โห พี่แกเล่นแล้วโอ้โหนี่มันล่อให้เราเข้ามาในนี้ติดกับมันจนได้เฮ้ยตัวเดียวตัวเดียวสบายใจได้เลย ตัวเดียวตัวเดียว แน่ตัวเดียวไง นึกว่ามาสี่คนสี่คน จะฮึบอ่ามาคนเดียวเหรอพี่ใช่ฉันจะมาจัดการแก พี่ผมว่าพี่ไปฝึกเดินมาใหม่นะฮะก่อนที่มาจัดการผมอะพี่ยังเดินหมุนติ้วติ้วติ้วทำอะไรผมไม่ได้หรอกนะ โชคดีพี่ไปแล้ว อุ้ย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  ทำไมเสียงเพลงมันใกล้ๆเฮ้ยเดี๋ยว ทำไมอยู่ดีๆได้ยินเสียงเพลงอะไรบางอย่าง อยู่ดีๆเฮ้ย เดี๋ยว ใครมันให้มาตรงนี้ เฮ้ย โอ้โห พี่ย้ายถิ่นฐานมาอยู่นี่เลยเหรอโอ้โห โอ้มึงสาวผมแล้วกันมึงอ่ะผม สงสัยจะได้ใช้บ้านบ้านสูงๆก็วันนี้แหละขอบคุณพระเจ้า ใจจ้าใจจ้าอยู่ในนั้นไว้ก่อนนะลูกนะโอ้ยขึ้นแล้วไม่ปรึกษากันสักคำ โอ้ โอ้โหดูมันลำตัดมันมาตัดลำกันหมดเลย ไม่ให้ขึ้นเว้ยไม่ให้ขึ้นเว้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ใครอนุญาตให้แกสร้างตรงนู้นวะ อือหือตรงนู้นก็จะตายอยู่แล้ว มาใกล้บ้านเลยนะ โอ้โหแล้วบ้านบ้านบ้านคอยบ้านคอย บ้านคอยบ้านคอยแจ้คอยแจ้บ้านคอย ทำไงดีวะเนี่ยทำไงดีวะเนี่ยคิดสิคิดคิดสิคิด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  คิดคิดคิด เวลานี้จะมาหัวเราะ พี่ครับปล่อยที่นั่นเลยครับ แล้วครับผมขอร้องแล้วพี่ผมคนเดียวพี่ ผมคนเดียวพี่จริงๆ โอ้จริงๆเลยจริงๆฮะ นี่คือบทสรุป มีอยู่ทางเดียวเราต้องรีบแล้วเราต้องทิ้งใจอยู่ที่นั่นก่อน เอาของขึ้นมาข้างบนให้หมดเฮ้ยจะฮึบฮึบฮึบมันจะฮึบอ่าฮ่าฮ่าฮ่าแกติดกับตรงนั้นแล้วโอ้โหมันโดดเป็นด้วยเว้ยมันโดดเป็นด้วยเว้ย มันโดดเป็นแย่
อะไรเจ้านายว้ายทำไมมาตามมาขนาดนั้นนะเจ้านาย
ไม่ต้องถามอะไรมากก็แจ้ โอ้โห มาเป็นขบวนเลยพวกนี้ว่ายน้ำไม่เป็นหรอกฉันรู้ มีหน้าทักกันจังเลยผู้ที่ถูกเลือกที่ถูกเลือกแม่เลือกนี่ถูกสปอตมาก เอาละฮะฉันจะเป็นอควาแมนแล้ว แกว่ายน้ำไม่เป็นหรอกฉันดำน้ำเป็นไอ้ยา <laughs> ใช้เวลาตุ๋ยแกตรงนี้แหละมานี่มานี่มา มา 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 อ้าวโหกี่ตัววะเนี่ย โอ้เออให้มันดำน้ำก่อน พวกนี้มันแพ้ไฟใช่ไฟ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 เดี๋ยวมาแล้วแจ้เดี๋ยวมาแล้วแจ้
ไฟไฟ ไฟไฟไฟ ไฟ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 กลับบ้านแกไปซะที่นี่ไม่ต้อนรับแก
โอ้โห โอ้ เอาซะแบบโอ้โหโดนบุกรุก นั่นนั่นก็บุญจังเลย มาโอ๊ยโอ๊ยติดตัวเองอ่าไอ้ไอ้นั่นเหยียบหัวเพื่อน คืนนี้ไม่ได้นอนหลับฝันดีแล้วฮะ โอ้โห วิงวอนให้ใครก็ได้มาช่วยที ขอร้องละแจ้หนูอยู่นี่ไปก่อนมา
ครับเจ้านาย
เอาขอโดไปก่อนละ เฮ้ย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 เสียงมันมาใกล้ๆแล้ว เสียงมาใกล้ๆแล้วอย่าพังบ้านฉันอ่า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  อุ้ย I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  love you I love you I love you อย่า อย่าขึ้นขึ้นขึ้นโอ้โหขึ้นแล้ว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 ครับโอ้โหขึ้นไปแล้ว อืม โอ้ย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  โอ้ย โอ้ยวันนี้ โอ้ยทำกรรมอะไรมาเนาะทำกรรมอะไรมาเนาะ โอ้โห จะไปยังไงทีนี้ โอ้โห อืม สวยแหละ ชื่อพีครับ คุณชื่ออะไรครับ วิลูบลิลูเลเล ภาษาอะไร ผมชื่อพี พี